สำหรับมูลนิธิชุมชนไทยนะคะที่ได้เข้ามาช่วยเหลือชุมชน หลังจากเกิดภัยพิบัติสึนามิก็รวมเป็น 17 ปีตอนนี้นะคะ ซึ่งปัญหาของชุมชนเราพิพาทกับเอกชน พื้นที่สัมปทานบัตรเหมืองแร่ เอกชน เอามาอ้างสิทธิ์ฟ้องขับไล่ชาวบ้านในการขอสัมปทานในที่ดินรัฐ สัมปทานหมดอายุไม่คืนรัฐ นะคะชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบทั้งชุมชน ค่ะ มูลนิธิชุมชนไทยได้เข้ามาช่วยเหลือนะคะโดยมา หนุนเสริมนะคะขบวนในการทำงานของพี่น้องในพื้นที่ชุมชนบ้านทับยางนะคะตลอดจนถึงเครือข่ายที่ดินจังหวัดพังงาในปี 2548 นะคะตอนที่เราประสบภัยพิบัติสึนามิ ในการหนุนเสริมตอนนั้นก็จะเป็นผู้ประสานนะคะให้กับฝ่ายนักกฎหมายนะคะโดยศูนย์นิติศาสตร์นะคะมูลนิธิชุมชนไทยลงมาเป็นพี่เลี้ยงนะคะโดยส่งเจ้าหน้าที่ลงมาดูแลให้ความรู้พัฒนาศักยภาพผู้หญิงโดยเฉพาะแกนนำผู้หญิงนะคะที่ลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิชุมชนนะคะ ในหัวข้อผู้หญิงกับที่ดิน ในส่วนนี้เราก็ได้มีการ ได้รับการหนุนเสริมช่วยเหลือนะคะในการพัฒนาด้านกฎหมายในการพัฒนาจัดตั้งขบวนในการดูแลเรื่องข้อมูลของชุมชนนะคะโดยมีพี่เลี้ยงที่ปรึกษาของมูลนิธิชุมชนไทยนะคะ และในวาระครบรอบ 30 ปีของมูลนิธิชุมชนไทยนะคะ ก็อยากจะ ขอบคุณนะคะมูลนิธิ ที่ได้ดูแลเรามาเป็นระยะเวลา 10 กว่าปีนะคะ 17 ปี การมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนอื่นมูลนิธิชุมชนไทยไม่ได้เป็นคนอื่นหรือคนนอกหรือเป็นแค่พี่เลี้ยงที่ปรึกษามูลนิธิชุมชนไทยคือครอบครัวของเรานะคะเป็นครอบครัวที่ใหญ่นะคะทุกพื้นที่ทุกชุมชนก็จะต้องเข้าไปอาศัยในครอบครัวนี้นะคะ ครบรอบ 30 ปีของมูลนิธิชุมชนไทยเราก็อยากจะเห็น การมีส่วนร่วมนะคะของมูลนิธิแล้วก็ การ ผลสำเร็จนะคะของชุมชนนะคะที่ได้เข้าไปช่วยเหลือตั้งใจนะคะว่าจะ วันที่ 15 ตุลาซึ่งเป็นวันครบรอบ 30 ปีนะคะ ในการจัดกิจกรรมของมูลนิธิชุมชนไทยนี้นะคะที่น้องชุมชนบ้านทับยางก็จะขอเข้ามีส่วนร่วมนะคะในการ พบปะแลกเปลี่ยนนะคะในเวทีที่มี ความสมบูรณ์นะคะ หลายๆด้านของมูลนิธิที่ให้กับพวกเราค่ะ สิ่งที่เราลืมไม่ได้นะคะก็คือกำลังใจนะคะที่ปรึกษาการหนุนเสริมการทำงานตลอดเวลา 17 ปีมานะคะก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะจากใจพี่น้องชุมชนที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนและก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้จนเกิด ชุมชนจัดการนะคะด้วยผลงานของมูลนิธิชุมชนไทยนะคะก็ขอขอบคุณมูลนิธิอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ